สวัสดีค่ะ เจด้าขอเสนอรายงานพิเศษเกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะ จากที่เห็นบนหน้าจอจากข้างบนโน้นจนถึงข้างล่างนี้ เราจะเห็นว่าโลกของเราตอนนี้มันแย่มากๆค่ะ ถ้าเราไม่สนใจในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพูดกันอยู่ เมื่อหนูโตขึ้น โลกจะแย่ยิ่งกว่านี้อีก เราลองมาดูพยากรณ์อากาศในปี 2050 กันค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ คลื่นความร้อนจะแผ่ปกคลุมไปทั่ว เด็กเกือบทั้งหมดจะได้รับผลกระทบ พวกเราอาจไปวิ่งเล่นนอกบ้านไม่ได้แล้ว ความแห้งแล้งอย่างที่สุดจะทำให้เราปลูกอะไรไม่ได้ และพวกเราจะไม่มีข้าวกิน ภัยธรรมชาติต่างๆ จะรุนแรงขึ้น และสร้างความเสียหายมากถึง 200 ล้านล้านบาท ต่อให้คุณถูกหวยรางวัลที่ 1 ทุกงวด ก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ ทั้งหมดนี้สาเหตุเกิดมาจากเจ้าผ้าห่มความร้อนของมลพิษทั้งหลาย ปกคลุมชั้นบรรยากาศโลกของเรา สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนี้ก็คือเอามันออกไปอย่าให้มันอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสที่จะเห็นท้องฟ้าสดใสในปี 2050 อยู่ค่ะ เพราะตอนนี้เทรนด์พลังงานสะอาดกำลังแผ่กระจายออกไปทั่วโลก และมีผลผลิตดีๆออกมามากมาย ยิ่งไปกว่านั้น ราคาของพลังงานสะอาดถูกกว่าพลังงานน้ำมันและก๊าซด้วยค่ะ สมมติเราจะขี่จรวดขึ้นไปบนท้องฟ้า เราจะเห็นความกดอากาศสูงที่กำลังขยายตัว แผ่เข้าปกคลุมเป็นเกราะป้องกันจากภัยพิบัติที่โหมกระหน่ำเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ถึงแม้จะมีนโยบายเหมือนกับลมกระโชกแรงแล้ว แต่ก็ยังไม่พอค่ะ หนูว่ามันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับใต้ฝุ่น จากนี้ไปเราจะคอยจับตาดูและอัปเดตให้ทราบว่า พวกผู้ใหญ่จะยอมลุกขึ้นและลงมือจัดการแก้ปัญหากันได้ไหม เพราะสำหรับพวกเราแล้ว นี่ไม่ใช่เพียงรายงานสภาพอากาศของปี 2050 แต่มันคืออนาคตที่พวกเรากำลังรอคอยอยู่